กลัวเหรอกลัวพวกผมเข้ามาเหรอพวกผมเพิ่งมาได้สี่วัน
ผมกลัวอะไรผมกลัวอะไรผมกลัวอะไร
แค่โปรเทคหมดที่รอไม่ได้เหรอ
อ่ะได้ครับมาเดี๋ยวไปทำสัญญาหลังโปรเทค
ครับไม่ต้องกลัวครับรอเทคหมดก็ค่อยว่ากันครับไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
กลัวกลัวเหรอครับกลัว
ไม่ได้กลัวครับคุณอยู่มานานแล้วคุณกลัวผมแล้วเหรอครับผมถามหน่อย
อะไรกลัวอะไรครับผมอยู่ได้เดือนเดียวคุณ
อยู่นะหน้ากากมาดิ
กลัวอะไรกลัวอะไร
ไม่นะกูไม่กลัวจริงนะก็ก็ก็กล้าเล่นนะแต่ว่าก็รอไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องพูดแล้วโนเนม
กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
ไอโนเนมมึงเป็นไรอ่ะ
อ่าครับโยกด้วยซ้ายปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยแล้วครับ
ไอโนเนมมึงเป็นไรอ่ะไอโนเนมมึงเป็นไร
เสียงที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ เป็นเสียงปริศนาที่เคยบันทึกได้จากรายการหนึ่ง
แกคุยไอ้เหี้ยโนเนมที่หายไอ้เหี้ยขยะคุยส่งแม่มึงไอ้เหี้ยเหี้ยขยะนี่เปล่าวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมอเนี่ยไอ้หมอไอ้หมอมึงฟังมึงอย่าไป
ผมก็เลยถามเขาไปว่าเอ่ออันนี้แก๊งอะไรเหรอครับเขาบอกดาเลียวขึ้นสีอะไรครับขึ้นสีขาวผมก็เลยถามว่าเอ้าเรามาคุยกับ บี ดี หรือยังเขาก็ตอบว่าไม่คุยครับเด้งมาเด้งกลับแค่นั้นเองเขาพูดแบบนี้ครับผมผมก็เลยโอ้
ส่วนตรงนี้ทางเบดิกต้องเปลี่ยนสีสูทด้วยนะครับภายในสามวันเนาะ
โอ้โอ้
แล้วแล้วว่าผมมีเรื่องจะถามครับบีดี
ครับว่าไง
เออใช้สีขาวนี่ต้องขอใครครับไม่ต้องขอบีดีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
โอ้
ไม่ดิกแพ้เหรอวะไม่ดิกแพ้เหรอวะ
โอ้
มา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 วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยขอให้พวกมึงเต็มที่เว้ยวันไหนกูบ้ากูล่ามึงแน่ดาเลียวสู้สู้
บูตายชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาบีดีมึงชุบเพื่อนขึ้นมา
ชุบเหี้ยอะไรมึงไอ้สัสชุบเหี้ยอะไรมึง
วันลีวันมึงว่าพวกเฮียแม่งจ้องลาย
ไอ้สัสขยะขยะไอ้เด็กเหี้ยไปพ่อผมมึงไอ้สัสขยะไอ้เหี้ยจะพ่อผมมึงขยะเหี้ยขยะไอ้ควายไอ้ควายใครเขาชอบมึงโง่ไอ้เหี้ยหัวมึงขยะไอ้สัสทุเรศไอ้เหี้ยอย่ามาอย่ามาเกมอย่ามาเกมอย่ามาควายขยะไอ้เด็กเหี้ยหัวมึงควายอะไรกาเป็นควายอะไรเป็นควายสัตว์เป็นควายอะไรเป็นควายอะไรมึงไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ควายไก่เหี้ยไก่ไก่เหี้ยตายแล้วมึงเจ๊ไอ้ควายพูดมากไอ้สัตว์พูดมากไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยพูดมากไอ้สัตว์ไอ้เจ๊ไอ้ควาย
รับมาได้เลยเย็ด
พูดมากไอ้เจ๊
เค เค เอกูทำฮิปฮอปเต็มเพลงเป็นเท
ไอ้สัตว์ขยะไอ้เหี้ย
เอ็ม เค ตามด้วยอีปูเต็ม ดี เอ็น เอ ถ้ากูจะหัวผิดมนุษย์มันนากูอะมนุษย์มึงอะมนุษย์กะลาส่วนพวกอีปูมึงควรยุบสภาเปลกไว้ก่อนเดี๋ยวมันทะลุเพดาน
ก็
เราเนี่ย
ตาย
มึงจะเปลี่ยนคุย
เองที่มันนอกใจกูไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ห้องใครหรือว่ามันแอบเป็นลบอยู่ในซ่องใดอยากจะหาเรื่องตอนนี้ถ้ามันจะเอาผิดกูยังไงจับไม่ได้เพราะกูร่องไว
คุยไก่ ไก่ ไก่ เค เอฟ ซี พูดไป ไป เค เอฟ ซี ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ที่มึงจะพอมันไม่อยากกูลองกูท่องไป
หน่อยไปหน่อยเอาเพื่อนมาส่งมันมาเอาส่งมันมาส่งมันมา
ไปเอาเรื่อง
เอาส่งมันมา
ไม่เคยอาบไม่เคยตบอยู่บ้านปกติ
ควาย
กูขึ้นพระเจ้ากูไม่ลงคนบัณฑิตไป
ควายมึงควายขยะ
พร้อม
อะไรมึงไอ้กา
กูไม่ชอบใจ
อะไรมึงไอ้กา
ห้ามไว้
ฝืนอะไรวะฝืนทำไมวะฝืนทำไมวะไอ้กาเอาเอาเอาเหี้ยนี่ต่อเหี้ยนี่ต่อเหี้ยนี่ต่อมึงทำเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงทำควยอะไรไอ้กาทำควยอะไรกาไอ้เหี้ยไอ้กาไอ้ควายขยะ
ไม่สนิทจะ
ไอ้กามึงทำเหี้ยโง่ชิบหายไอ้เหี้ยมึงฟรีจังวะฟรีจังวะฟรีจังวะ
กูว่ากูไม่ชอบ
ตัวฟรีมันทำอะไรไอ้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 ตัวฟรีทำอะไรไอ้ตัวฟรีทำอะไรไอ้ตัวฟรีทำอะไรทำอะไรทำอะไรฟอร์มาเอาเรื่องแล้วมึงไอ้กากตัวฟรีเลยควายโบมาโบมาโอ้ยไฟกลืนไวจัดไอ้น้องไอ้กากไอ้มึงโง่จังเนี่ย
เอาศพไปเอาศพไปมันโง่มันโง่
ควายสัตว์แล้วมาแล้วมาคุยแล้วคุยแล้วแล้วเป็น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 คุยแล้วไอ้ควายตัวกากตัวกากไอ้ตัวกากเลยตัวกากเลยมึงไอ้ขยะไอ้ขยะตัวกากโง่ชิบหายไอ้สัตว์มึงเกิดมึงเกิดเห็นป่ะ
กันคิ้วมึงคิดว่ามึงเป็นชายกลางเย็ดแม่
ควายสัตว์เอาคุยเอาคุยไอ้โง่ไอ้สัตว์
อยู่รวม
คุยอะไรมึงเอาคุยอะไร
ของแถม
เอาคุยอะไร
แต่ของคู่ไม่เห็นจะสู้กับของแหลมไม่ได้ตั้งตนเป็นสารเตี้ยสาร
ควายสัตว์ขยะเหี้ยโง่ชิบหายสัตว์มันมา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 เลยเลยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรควายขยะไอ้ตลกไอ้ตลกไอ้บ้าไอ้ตลกไอ้ตลกไอ้กาไอ้ตลก
คมก่อน
โลโลทิบทิบทิบ
เวลารับทำไมสำเนียงมึงออกแอะตอนกูหัดเล่นบาน้ำนมในปากมึงหยอกแยะ
ไอ้เหี้ยเสี่ยวโง่จัดนะมึงบิดีคือแล้ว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 บิดีคือควายบิดีคือแล้ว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 
ฉากแต่เสือจะอยากจะอยู่ให้ครบตอนมึงขาดตีนคงนอนไม่หลับกลางดึกคงใช้แรงเยอะจัดระวัง
ไอ้
กลางศึก
ไอ้โง่
มึงคงจะนึกว่านี่เป็นเกมเศรษฐีมันน่าดีใจมาก
มึงเป็นตัวกากไอ้ตะกายไอ้ตัวไอ้ตะกายมึงเป็นตัวกากเฮ้ยพี่หมอเป็นไร
ตามถ่าย
โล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 ไอ้ตะกายมึงเป็นตัวกากนี่ไง
แล้วรอคนมาแบกกระบาลให้ดูฟรีอยากให้ถึงตายแล้วกันเดี๋ยวเหี้ยถึงขั้นแบบกูฟรีใน เอ็ม วี เห็นมีสาวๆตาคมดูแล้วโหนกนูไล่ตั้งแต่ขามานมแต่แท้จริงคือพวกมึงเข้าตาจนเลยต้องจูเสียงให้โหนทีเหมือนออลวีสัจจานนท์
คุยอะไร
สกิลเขา
คุยอะไรมึงเป็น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 คุยอะไรพูดดิเงี้ยต้องคุยอะไรเงี้ยต้องคุยอะไรพูดดิพูดดิ
พอตาไม่แปลกใจทำไม
พูดดิ เงี้ยต้องคุยอะไร
มีลูกดอกออกมาทีมีคนเขาบอกว่าค่ายมึงล่อและโคตรแล่เอาเงินให้กะหรี่ไม่ต้องไปล่อและโทษแม่ ใครจะชอบมันช่างโคตรพ่อโคตรแม่ทำให้ทำให้เสียยี่ห้อวงการดูย่อและโคตรแย่ เย็ดแม่รามันตำรวจคนที่มึงไม่มีขอโทษทีที่ทำปวดมีคนฝากให้พี่ในดีนำสวดไม่รู้จะผิดข้อหาอะไรจะชูควยให้จำอวด
ส่วนตรงนี้ทางเบดิกต้องเปลี่ยนสีสูทด้วยนะครับ ภายใน สาม วันเนาะต้องส่งไฟล์ผ่านสภามา แล้วก็เดี๋ยวทางดาเรียวมารับเงินเดิมพันไปนะครับ
P N D motherfucker Still D O double G motherfucker uh, you should leave motherfucker.
ให้เธอหมดเลยใจที่ฉันมี
ไม่เจอกันตั้งนานก็ไม่รู้ว่าทำไมยิ่งนับวันมันยิ่งคิดถึง วันไหนไม่ได้เจอไม่ได้โทรก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องคิดถึง แค่อยากมั่นใจลึกๆอีกสักนิดคิดว่าเธอคงไม่เท ต้องไปแย่งกับคนเป็นหมื่นแฟนคนอื่นไม่ใช่ทางไม่ใช่เวอะอยากจะพาเธอไปทะเล
มีอะไรเพิ่ม
มีเธอไปด้วยเราก็เฮ
เติมไหม
ไม่ต้องไปคาดและคะเนเดินชมมาซ้ายแล้วก็เซ ไม่ว่ากี่บาทเราก็เปย์